สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กันในเกม Yugioh Master Duel กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็เป็น Ancient Gear นะ ตอนนี้ก็เหมือนเดิมครับ ตามสูตรนะ ทอยเดชชนะรัวๆนะตั้งแต่เด็กพันอย่างนี้ ตอนนี้ก็ให้ฝั่งข้ามเริ่มก่อนนะครับ มือแรกพอใช้ได้นะ มีแม็กซี่ครับ ถ้าแม็กซี่ดีซบแล้วก็สบายใช่ไหม แล้วว่าของก็เริ่มครับ ค่อนข้างครบนะ มีฟอร์เทสกับแอดวานครับ และมีชีดาบด้วยช่วยการันตีนะ ตอนนี้ฝั่งข้ามเริ่มก่อนครับ ก็เดี๋ยวลุ้นนะละกันว่าจะไม่เข้มจนเกินไปเนาะ เม็ดหนึ่งครับ พอเป็นฮอลัสนะ ฮอลัสปุ๊บตรงนี้เราไม่มีอะไรเลยนะ แต่ว่าเดี๋ยวพอเขาแปะลงปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยใช้แม็กซี่ปาไปก็ได้ อ่ะตรงนี้ครับ มือเขาเหลือแค่สามใบครับ โอกาสที่จะไม่โดนอุลาระมันก็พอจะมีนะ เพราะงั้นก็โยนไปเถอะ ติดก็ดีครับ ไม่ติดก็ช่างมัน โอเคครับ อ่ะดีโซมนะ ทีนี้สบายแล้ว เพราะว่าฮอลัสเขาสเปรย์เยอะอยู่แล้วเนาะ ได้ลงขึ้นมาครับ แล้วก็ตัวหนึ่งด้วย โอ้โดดเป็นคาชาครับ ไอ้นี่ก็ตัวปัญหานะยูนิคอร์นครับ ถ้าเกิดเราแบบตุกติกอะไรเงี้ยเขาก็จะรีมูฟเอ็กซ์เด็กได้ใช่ไหม แล้วก็เหมือนเดิมครับ เรามีตัวปิดสองตัวนะ ถ้าเกิดเขาแบบดึงออกไปถูกตัวเงี้ยมันก็สู้ยากใช่ปะล่ะ เพราะงั้นเดี๋ยวเราดูไปก่อนครับ ยังไงแม็กซี่มันค้ำอยู่นะ น่าจะพอทำอะไรได้บ้าง เสยเวท เรียกเพื่อนครับ โอ้รันต่อยาวๆนะ ไม่หยุดไม่หย่อน เฟรเลีย จั่วครับ โหแม็กซี่จั่วแม็กซี่นะ เมื่อกี้จั่วใคร เมื่อกี้จั่วไอ้นี่ขึ้นมาเหรอ โหเหลือจะเชื่อนะจั่วแต่ตัวปัญญาอ่อน ไปต่อครับ เป็นไลท์ฮาร์ด เอฟเฟกเลย สเปรย์ครับ อ่านี่นี่มีแกมมาละ แกมมาน่าจะพอทำอะไรได้บ้างครับ แต่ว่าอย่างที่บอกครับ ถ้าเกิดเราเล่นปุ๊บเนี่ย เราก็โดนยูนิคอร์นแช่ตัดออกไปทีหนึ่ง แล้วพอเข้า turn เราครับ ถ้าเราเล่นเฟกปุ๊บ แล้วเขาตัดสองคนนี้ออกไปอ่ะ ทีเนี้ยน่าจะปิดเกมไม่ได้แล้วนะ เพราะงั้นถือรอไว้ก่อนก็ได้ รีมูฟสามใบครับ โอ้เกียร์เฟรมนะ น่าจะหมด deck กันมั้งเนี่ย แล้วก็มีเป็นเซจูด้วย ไปลงครับ ฝ่าแบ็กซีนะ ไม่น่าเชื่อเลย เป็นอาร์ไลฮาร์ด อ่ะจริงๆอาร์ไลฮาร์ดมันก็ค่อนข้างเก่งใช่ไหมเพราะว่ามันเป็นมาโคคอสมอสนะ มันก็น่าจะกินทาง deck สมัยนี้แหละ เขาก็เลยเลือกที่จะฝ่าแม็กซีละมั้ง แต่ว่าถ้าเกิดเราแปะฟอร์เทปุ๊บเนี่ย แล้วเขากดเทคจะรีมูฟครับ เรามีแกมมานะ ระเบิดทิ้งได้ครับ เพราะงั้นไอหมอนี่ไม่น่ามีปัญหาครับ ปัญหาคือไอตัวพวกลงพวกเนี้ยเขาจะออกไปใครออกมานะ โอ้เต็มมือหมด โอ้ยย่อไปเลย ตอนนี้สเปรย์รัวๆครับ โอ้แฮร์แท็บเต็มมือครับ ตรงนี้น่าจะพอไปต่อได้นะ เพราะอย่างที่บอกครับ ถ้าเกิดเราแปะปุ๊บเขารีมูฟเราก็ใช้แกมมาระเบิดทิ้งครับ ส่วนในพวกเนี้ยไม่น่ามีปัญหาครับ ตีให้ถูกตัว มันก็จะเคลียร์ได้ง่ายๆเนาะ เข้า turn จั่วครับ อ่า ทีนี้ของชัวร์มาแล้วครับ อิมเปอร์ครับ ไม่ต้องรอใช้แกมมาแล้ว เราใช้อิมเปอร์ครับนำปุ๊บ ใบอะไรฮาร์ด ทีนี้เรา run ยาวๆ ใบเลย อ่า แล้วดูมือครับว่าเขามือเป็นอะไร แต่ว่าเรามีชี้ดาบนะ คิดว่าน่าจะสำเร็จครับ ตรงนี้เราก็ปรับเป็น advance ไปก่อนเลย ผมมีเป็นแม็กซี่นะ แต่ไม่มีปัญหาครับ เขาฝากแม็กซี่เรามาเนี่ย ของเราบึ้มๆ ตอนนี้มีทั้งอุลรากับแกมมาครับ เราใช้เป็นแกมมาครับเพราะเดี๋ยวแกมมามันได้ขึ้นบาลอนใช่ไหมบาลอนก็เดี๋ยวจะได้ยิงลงทิ้งได้ด้วยยิงลงเสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวค่อยๆเคลียร์น่าจะพอได้อยู่ รีโซครับสเป้ คู่ไดเวอร์ แล้วก็ไอบาครับเสิร์ฟไปคาราเพานะเพราะเดี๋ยวพอเซตนี้เสร็จปุ๊บบาลอนยิงลงแล้วค่อยกินบาลอนทิ้งก็ได้หรือว่าถ้าเกิดเขายิงค่อยว่ากัน ซิงโคครับเป็นแอ็กเซล แล้วก็แอ็กเซลครับจะชุบ โวยหมอนี่มือถืออุซากิกับแม็กซีนะเอาเรื่องสุดๆแต่ว่าบาลอนเนี่ยตั้งแต่ใส่มาได้ขึ้น Accel เยอะมากๆนะแต่ว่าไม่ได้เรียกบาลอนสักทีไม่รู้เป็นอะไรนะ รีโซฟเลย Accel ก็โดนระเบิดไปช่างมัน แล้วก็ชุบครับชุบไปแกมมาขึ้นมาอ่ะทีนี้เราก็ไปต่อครับมือเขาหมดแล้วนะตอนนี้เราจะต้มยำทำแกงเขาได้เต็มที่เลย เราใช้เฟกของแอดวานครับ กินมอนหนึ่งตัวแล้วก็โจหนึ่งเคลียร์บอร์ดนะ โอ้ยกินแกมมาก็จั่วแกมมาถ้ามาครับตรงนี้เรา run ยาวๆแล้วมีคาตาเพาครับจิ้มเลยสเป้ ตรงนี้ครับไอ้ Dark Golem ครับมันขึ้นมือหมดเลยนะแล้วก็เอฟเฟกของไอ้คาตาเพาครับมาสเปรย์ได้แค่จาก deck นะเพราะงั้นสเปรย์นี่ไม่ได้เพราะงั้นเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนท่านี้หน่อยๆนะ ตัวนี้ฝั่งข้าม control มอนเยอะกว่าเราครับ เราก็ใช้เป็น Urgent Sedu ครับสเปรย์สองตัว ไปกบครับกับเลกูลุส เพราะอย่างที่บอกครับไอ้นี่มาขึ้นมือหมดแล้วเนาะ ลิงครับเป็นบาริสต้า แล้วก็บาริสต้า search เลย search เป็นเกียร์เทา ไปเกียร์เทาครับ แล้วก็เฟกบาริสต้ายิงเกียร์เทาทิ้งแล้วก็ชี้หนึ่งตัวแอปเป็นศูนย์ ชี้อะไรฮาร์ดนี่แหละ เกียร์เท้าตกหลุมสเปรย์ครับเป็นไวเวิร์น เอฟเฟกเลย search เป็น Ancient Gear นะครับเพราะตรงนี้ครับ ไม่ชัวร์นะว่าไอเทคสุดท้ายอ่ะที่เวลาตีแบบเนี่ยมันเป็น Active Passive นะเพราะถ้าเกิดมันขึ้นแบบเป็น Passive ครับไอ้นี่มันจะใช้ไม่ได้ใช่ไหม เนี่ยฝั่งข้ามจะไม่สามารถ Activate เนี่ยแต่ว่าถ้าเกิดเราตีปุ๊บแล้วมันไม่ Activate ทีจริงไงเพราะงั้นเราเอาชัวร์ครับเราใช้ Ancient Gear Fusion ครับแล้วเรียกเป็น Chaos นะ Chaos มันจะไม่รับเทคเวทกับดักครับส่วนไอเนี่ยเราตีปุ๊บมัน Active จะส่งก็ช่างมันนะเพราะว่าเราไม่รับผล อาทีนี้ยังไม่ normal ครับเราใช้เอฟเฟกของไอ Advance กินมอนไปทีนึงทำให้ normal ได้เลยครับแล้วก็ลงเป็น Ancient Dark Golem ครับแบบ normal summon ลงไปเลย เอฟเฟกครับ search สองทิ้งหนึ่ง แล้วก็ทิ้งเป็นแกมมานะไม่ได้ใช้ละ อ่ะทีนี้ก็ไปต่อครับเอฟเฟกของเกียร์บ็อกโดน search ก็ search เพิ่มขึ้นมาอีก search เป็นเซจู แล้วก็ฟิวชั่นเลยครับฟิวชั่นโดยการใช้ Ancient Gear Golem ครับบนบอร์ดนะถ้าใช้บนบอร์ดที่เหลือใช้จาก deck ได้ครับ แต่ว่าด้วยความที่เราโดนแม็กซี่นะจั่วมาเยอะครับแล้วก็เอาจากมือก็ได้เพราะไม่ใช้ละ อ่ะเป็น Chaos Giant battle เลยครับ อ่ะทีนี้ครับเวลาเราตีอ่ะเราต้องตีไอ้หมอนี้ทิ้งไปก่อนนะเพราะถ้าเกิดสมมติเราตีคนอื่นเนี่ยเอฟเฟกต์ของเนี่ยครับมันจะขึ้นนะที่ว่าเห็นเพื่อนถูกทำลายเนี่ย มันจะส่งการ์ดหนึ่งใบลงหลุมครับไอเนี่ยส่งไม่เล็งใช่ไหม อาจจะโดนส่งก็ได้นะอาจจะลำบากเหมือนกันเพราะงั้นเราตีมันทิ้งไปก่อนครับเอฟเฟกต์พวกนี้ครับมันจะเก็บมันจะจั่วช่างมันครับเพราะไม่มีความหมายละเราก็ตีใส่ไอตัว อิมเนซี่เนี่ยแหละตีเลย อันนี้ที่บอกครับตอนเข้า battle นะเอฟเฟกต์ก็กดขึ้นมาครับก็ลงจะส่งแต่ว่าเราไม่รับผลนะ ตีเลย อันที่เราก็อัดต่อครับยาวๆน่าสนใจทั้งนั้น ตีต่อ อ่ะก็ประมาณนี้นะก็ ลำบากนะเวลาเขาเลือกที่จะฝาแม็กซี่ไงพอเขาฝาแม็กซี่ปุ๊บแล้ว deck เราไป OTK ครับของเรายิ่งเยอะมันก็ยิ่งแบบได้เปรียบเนาะ ก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไปดู list deck ฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น list deck ของ deck คาชาฮอรัสเมื่อตะกี้นะครับก็อย่างที่บอกนะตอนนี้คาชาฮอรัสเยอะมากๆนะเยอะแบบผิดปกติเลยไม่รู้เขาไปเจออะไรกันมานะคนเลยกลับมาเล่นเยอะมาก main deck ครับใบแรกเป็นเวเลอร์นะแล้วก็เป็นแม็กซี่ครับ อุซากิสองใบอุระละก็อุซากิกำลังฮิตนะแล้วก็เป็นไลท์ฮาร์ดครับ เฟเลียยูนิคอร์นออกแล้วก็เป็นสแกโค ตัวทิ้ง search ลงครับแล้วก็เพื่อนๆมันนะอย่างอาตัวเลยครับนิบิลุฮาปี้เวสเปเพื่อนคาชาครับฟิลคาชาฟิลฮอรัส ไอคาชาเบิร์ดลงสามเลยจีนิ้วสองครับแล้วก็ไปอิมเปอร์นะแล้วก็โอ้โหฟัดเกตนะสกิลเดน ไอซัมมอนลิมิตแล้วก็เป็นเดแคบิโอลิวันมีเป็นกับดักชุบคาชาครับแล้วก็เป็นกับดักของพวกฮอรัส เอ็กตาก็เป็นบาลอนนะติ่งไว้ทำ synchro ครับที่เหลือก็เป็นพวกตัวเอ็กซีนะเป็นเจ็ดเจ็ดแปดแปดแหละเพราะเป็นพวกคาชากับฮอรัสนะ ก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวไปดูไตสองต่อครับ อันนี้ก็เป็นไตสองนะครับตอนนี้ฝั่งข้ามทอยเหรียญชนะนะเขาเลือกที่จะเริ่มก่อนครับก็ถือว่าเข้าทางเรานะ ตรงนี้มือครับไม่ค่อยดีนะไอ้คู่นี้ไอ้เนี่ยขึ้นมือจังเลยนะแต่ว่ายังดีครับมีแกมมานะอย่างน้อยถ้าเกิดเขาแบบแรงเกินไปเนี่ยเราก็ยังพอขัดได้บ้างครับ ส่วนตัวเปิดก็ ค่อนข้างดีละมั้งมีเซจูค่ะถ้าเขามีมอนเนี่ยสเปรย์ก่อนเพื่อไปล่อ hand trap ครับถ้าเกิดเขาขัดอะไรขึ้นมาปุ๊บเราค่อยใช้เป็นเกียร์เฟรมก็ได้เกียร์เฟรมลงปุ๊บทิ้งมือใช่ไหมแต่ว่าอาจจะลำบากนะเพราะคาตาเพาก็ต้องใช้ต้องดูว่าจัวหกเป็นอะไรนะตัวนี้ฝากข้ามเริ่มก่อนครับเดี๋ยวเริ่มเลย ไม่หนึ่งครับ โหถ้าจะสวยครับเป็นบอลไฟนะ เกิดเป็นแอช แล้วก็นอนเลย ตัวนี้เอฟเฟกครับเราจะ negate ก็ได้แต่ว่าถ้าเกิด negate ปุ๊บเนี่ยแล้วเขาหาทาง ชุบมันขึ้นมาได้เงี้ยแล้วมันจะส่งได้นะเพราะงั้น เอาไว้อย่างนี้แหละเดี๋ยวเรารอไปขัดเอาทีหลังก็ได้ เกิดเป็นพับผ้าครับ พับผ้าสเปรย์ แล้วก็ search อันนี้เขาดัน search เป็นตินฟูสบอยนะตอนแรกกะว่าถ้าเกิดเขาเล่นต่อจากเนี้ยจะระเบิดทิ้งฉากเขาแบบ ไม่มีของให้ summon แล้วแต่ว่าถ้าเป็นเนี่ยครับสุดท้ายยังไงเขาน่าจะสเปรย์โอ๊กได้อยู่ดีครับเพราะงั้นเดี๋ยวเรารอดูจนให้แบบสุดทางเลยก็ได้ ลิงก์ต่อครับเป็นลิงก์คูริโบ แล้วก็พับผ้าแปะข้างหลัง แล้วก็เป็นแอดครับ กดเลย อันนี้ครับ ตรงนี้อย่างที่บอกครับ เราจะใช้แกมมา negate ก็ได้นะแต่พอ negate ปุ๊บใช่เขามีไอซินฟูลสปอยเมื่อกี้ครับบันทีบิวการ์ดหงายหนึ่งใบครับ แล้วก็สเปรย์โอมาทีก็โดนเหมือนเดิมนะ เพราะงั้นไม่ต้องไปทำครับ ปล่อยอย่างนั้นแหละ ออกเป็นเฟรมเบิร์ก แล้วก็เฟรมเบิร์กครับ เอาตัวเนยแปะข้างหลัง แล้วก็เวทนะ สเปรย์หนึ่งตัวครับ ออกออกไปนี่นะ อันนี้ของแรงครับ เป็น Fireking นะ Fireking ไซไอครับ ไอพวกไซไอแค่นี้ครับ ยังพอเอาอยู่นะ แต่ถ้าเกิด Fireking เขา run แบบเต็มที่แล้วก็จะลำบากครับ เพราะงั้น ไอโพนิกนะครับ จะเอาเวทใช่ไหมเราก็ negate ตรงนี้แหละ ตัดไปเลยวัดดวง ดิโซครับ แต่ว่าเขาเสีย normal ไปแล้วใช่ไหม แล้วก็ใช้เฟกโพนิกไปแล้วเนี่ย เขาไม่น่าจะไปต่อได้มากมากมายนักแหละ โอมีตัวมือ อะไร ถ้าเกิดมีมอนไฟถูกลายครับ สเปรย์จากมือได้ แต่ว่าสเปรย์ไปก็เท่านั้นนะ เพราะว่าเอฟเฟกที่ว่าจะ search ครับ มันใช้ไปแล้ว ลิงก์ต่อครับเป็นโทกะฮิเมะ แล้วก็เอฟเฟกของเปเบิร์กนะ ตกหลุมครับ ชุบหนึ่งหนึ่งขึ้นมา แล้วก็เอฟเฟกของ โทกะฮิเมะชุบไฟหนึ่งตัว เปเบิร์กนะ เบิ่มเบิ่ม ลิงก์ต่อครับเป็น เลจิงฟินิกนะ ตรงนี้ก็คงจะทำบอร์ดตัวใหญ่แหละ แต่ว่า ไม่น่ามีปัญหานะ ถ้าเกิดมันไม่ใหญ่จนเกินไปครับ deck เราน่าจะเอาอยู่ เซตหนึ่งครับพาเลย ตรงนี้ครับ เรามีของค่อนข้างโคครับ ตรงนี้ถ้าเกิดจะเอาชัวร์เราต้องจั่วเป็น ไอ advance ใช่ไหมแปะ advance search Fortress หรือว่าจะจั่ว Fortress ขึ้นมาตรงๆเลยก็ดีเหมือนกันนะ หรือจะจั่วเป็นไอใครเดียไอไวเวิร์นก็ได้ไวเวิร์นปุ๊บก็ search Fortress ขอแค่เราแปะ Fortress ได้ครับ น่าจะสบายนะ เพราะว่าเขาได้ขัดเราเราไม่ได้ เข้าเธอครับจั่วดีกว่า อ่ะจั่วเป็น Fortress นะ เหมือนเรียกได้ครับ ตรงนี้สบายแล้วครับ ขอแค่แปะ Fortress ให้ติดอะไรก็ได้ตรงนี้ แปะเลย แต่ส่วนใหญ่มันจะติดอยู่แล้วเพราะเขาไม่น่ามีของขัด ตรงนี้ลงเป็นสเตจูครับ ฝากค่าบอร์ดเยอะกว่าสเปรย์ได้นะ แล้วก็เอฟเฟกเลย อ่ะแล้วก็ตรงนี้ครับ เอฟเฟกของโทกะฮิเมะที่ว่ามันจะยิงใช่มันจะใช้ไม่ได้ครับ เพราะ Fortress อ่ะจะการเล็งมอนเรา เขาก็จะชุบไม่ได้ครับ เพราะงั้นก็อยู่อย่างนี้แหละ รอดูเราแบบต้มจากทำแกงนะ เซจูครับ สเปรย์เป็นดาร์กโกเลม เอฟเฟกเลย search สองทิ้งหนึ่ง ตอนนี้เราก็ search เป็น Duel นะครับ แล้วก็เป็น Gear Box นะ เด็ก Gear Box search Commander ครับ เอฟเฟกก็ search สองทิ้งหนึ่งใช่ เราทิ้งไอ Gear Flame เลยครับ ไม่ได้ใช้ละ เอฟเฟกของ Gear Box ครับ โดน search search ต่ออีกใบหนึ่ง เป็น Commander ตัวนี้ยังไม่ normal นะครับ ลง Commander เลย เอฟเฟกโม Ancient Gear Golem ครับ แล้วก็ normal เพื่อนซ้ำลงไปได้ ไปต่อครับเป็นบาริสต้า แล้วก็บาริสต้าเลย เติมเป็นเกียร์เท้าครับ ตรงนี้ครับตอนตีต้องดูดีๆนะ เพราะว่าเขายังเหลือติ่งลิคูริโบใช่ถ้าเกิดเราจะตีปุ๊บเนี่ย แล้วเขาใช้ลิคูริโบครับทีบิวโพนิกเนี่ย เราก็ถ้าเกิดเราไม่มีตัวอื่นแบบตีเจาะเข้าไปก่อนเนี่ย มันก็จะโดน negate ได้ง่ายๆเนาะ เกียร์เท้าครับ เอฟเฟกของบาริสต้าเลย ชี้หนึ่งตัวเป็นศูนย์ครับ แล้วระเบิดเกียร์เท้าทิ้ง เอฟเฟกเกียร์เท้าครับโดนระเบิดสเปรย์เพื่อนหนึ่งตัว โอบิอูลาลานะ ก็ตรงนี้เป็นช็อตเดียวครับที่เขาจะใช้ได้นะ เพราะว่าฟอร์เทมันไอ้นี่อยู่ อันนี้ถือว่าโชคดีมากๆนะ เพราะว่าถ้าเกิดเราจั่วตอน draw phase ครับ จั่วเป็นแอดวานซ์หรือเป็นไวเวอร์นะครับ ลงปุ๊บโดนอูราลานี่คือแพ้เลยนะ อันนี้ถือว่าโชคดีมากครับที่จั่วเป็นฟอร์เทขึ้นมาได้เนาะ resolve เลย ก็โดน negate ช่างมันครับ เพราะของเราครบแล้วตรงนี้ เอฟเฟกของ Commander ครับ remove แล้วก็แปะเป็น Duel เอฟเฟก Duel ครับ สั่งฟิวชั่นเลย ออกเป็น Ultimate ครับ เกียร์โกเลม อ่ะตรงนี้เราจะตีครับ เขาใช้เอฟเฟกของ Liquibo ครับ กินโพดิกนะขึ้นมาเลย แต่ตรงนี้ไม่มีความหมายนะครับ เพราะเดี๋ยวเราใช้ บาริต้าครับ ตีลิโคริโบมาก่อนเลย ถ้าเกิดเขาใช้เฟกใช่ที่ว่าทีบิวแล้วก็เปลี่ยนพลังไปศูนย์อ่ะ ตัวใหญ่เราจะยังอยู่นะ เราได้ใช้ตัวตี เพราะจริงๆเราพังแค่ตัวนี้ก็พอละ battle ครับตีเลย บาริต้าครับ ตีลิโคริโบทิ้งไปเลย อ่ะแล้วก็ทีนี้ครับ ไอ้เลจิงฟินิกเนี่ย ไอเทคที่ว่าอยู่ในหลุมครับ ถ้ามันอยู่ในหลุมอ่ะ แล้วถ้าเกิดมอนไฟถูกทำลายครับ มันจะสเปรย์มันขึ้นมาใช่ไหมแล้วพลังจะเบิ้ลเท่าเลยคราวนี้ที่มันจะใหญ่ครับ เพราะงั้นเราตีเฟเบอร์ก่อนครับ แล้วค่อยตีเลจิงทีหลัง เพราะถ้าเกิดตีเลจิงก่อนเนี่ย แล้วเราตีเฟเบอร์ใช่เลจิงมันจะชุบขึ้นมาได้ แล้วพลังมันจะ ห้าพันแปดร้อย จะสู้ไม่ได้นะ เพราะงั้นเราก็ตีเป็นเฟเบอร์นี่แหละ ตีทิ้งไปเลย เข้าเต็มนะสี่สี่ แล้วก็เฟเบอร์ครับ ชุบสองตัวครับ ชุบมากี่ตัวก็ไม่มีความหมายนะ เพราะว่า ultimate ครับ ตีได้สามทีแล้วก็ตีเจาะด้วย เอฟเฟกต์โพนิกครับ ก็จะ search จ้าแล้วก็พอภาคก็จะ search ครับ ตรงนี้มันจบเกมแล้วครับ เขาจะ search อะไรก็เรื่องของเขาแล้วไม่เกี่ยวกับเราละ resolve เลย อยาก search ก็ search ไปเนาะ อ่ะทีนี้ครับด้วยความที่เขาชุบตัวเล็กตัวน้อยขึ้นมาครับทำให้เราไม่จำเป็นต้องตีฝ่าเลจิงนะ เราตีใส่โพนิกเลยเนี่ย ป้องกันสองร้อยครับ ยังไงสี่พันสี่ครับ จบเกมแน่นอน ตีเลย อ่ะก็ประมาณนี้นะ ก็เวลาเจอไฟคิงเนี่ยก็ถือว่าโชคดีครับที่เราขัดให้เขาแบบเล่นบอร์ดได้แค่ Snake Eye ครับ แล้วเราก็โชคดีที่ว่าเราจั่วเป็น Forte ขึ้นมาเลยใช่ป่ะ อย่างที่บอกครับเขามีอุลาลาใช่ไหม ถ้าเกิดเราจั่วเป็น Advance หรือเป็นไวเวิร์นเนี่ยมันก็จะไปต่อไม่ได้ขนาดนี้เนาะ ก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวไปดูรีเดฝั่งข้ามนะครับ อันนี้ก็เป็น list deck ของ deck Fire King Snake Eye เมื่อกี้ครับก็มีแม่มดด้วยนะก็ตามสูตรครับแต่ว่าใส่ สี่สิบแปด ใบนะค่อนข้างเยอะเลย เดี๋ยวดู main deck ครับใบแรกเป็นไดเวอร์นะครับแกมมาใบเดียวนะก็แปลกๆเหมือนกันนะใส่มาแค่อย่างใบอาจจะใส่มาการโดนเอาไว้ใช้ชี้นิ้วป่ะเพราะว่ามันก็มีโอกาสโดนนะ ถัดไปครับเป็นเวลเลอร์ครับล็อกเบิร์ดโอใส่ hand trap มาอย่างใบนะน่าจะใช้ชี้ดาบจริงๆจังๆอะไร แล้วก็เป็นแอชครับโอ๊กโพนิกพอปผ้าแม็กซี่แกมมาอุลละช้างเพเลียไอ้นี่ยังติ่งมาเรื่อยๆนะ แล้วก็เป็นแม่มดครับ เราโกเลมโหประหลาดสุดๆเฟรมเวิร์กสองใบครับแล้วก็เป็นไก่ใหม่ คิริน ดิบิลุ ฮาปี้วันฟอร์วันพัดเก่าครับแล้วก็เวทดันนะบอลไฟสองเวทสเปย์ ฟิลไฟคิง ไอแซงจูรี่ครับ เขามีใส่โคนเลยนะไอหมอนี่ใส่ของมาแก้คนอื่นเยอะน่าดูนะ ทีนิ้วสองครับชี้ดาบหนึ่งแล้วก็เป็นดรอปเลต เวทเสิร์ฟแม่มดครับสกายเบิร์นอิวิลิแมท อิมเปอร์เอ็กต้าก็เป็นพวก ตัวลิงนะแล้วก็พวกไฟคิงนู่นนี่นั่นแล้วก็พวกของธาตุไฟนั่นแหละเพราะเป็นแบบ deck ธาตุไฟเป็นหลักนะก็ประมาณนี้ครับผมสำหรับ deck Fire King นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ